อดีตพระเอกแถวหน้าเคลียร์ด่วน ลูกสาวโดนเมาท์ใช้เส้นพ่อเข้าวงการ ถูกครหาใช้เส้นพ่อ น้องสิงห์ลูกสาวคนเดียวของอดีตพระเอกดังวุฒิ อัษฎาวุธเติบโตมาดี ปัจจุบันอายุ สิบห้า ปี และเพิ่งคว้าแชมป์บนเวที Thailand School Star สองพันยี่สิบสี่ ได้รับโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าก็มีกระแสตามมามากมายหลากหลาย บางคนก็คอมเมนต์ว่าเพราะใช้เส้นคุณพ่อในวงการประกวด เลยทำให้ชนะหรือเปล่า เรื่องนี้วุฒิ อัษฎาวุธขอชี้แจงว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเคลียร์เป็นสิ่งแรกเลยที่กังวล เพราะนามสกุล เหลืองสุนทร ก็ต้องมีคนรู้จัก คนที่เข้าประกวดด้วยกัน เขาก็คาดหวังว่านี่คือลูกดารา หนึ่ง เรามีโอกาสโปรโมท ทำให้คนรู้จักมากขึ้นไหม เพราะการที่เราเป็นดาราหรือเป็นคนในวงการ มันอาจจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น หรือกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เราก็เคยทำงานด้วยกัน จะมีคนเมาส์หรือเปล่าว่า ถ้าเขาได้รางวัลมามันจะไม่สงสัย เราเลยตั้งใจตั้งแต่แรก เพราะสิงห์เข้าประกวดอันนี้ ป๊ากับแม่จะไม่ยุ่ง มีอะไรให้เซ็นหรือมีอะไรให้ติดต่อหนูประสานเองนะ คุยกับพี่แอดมินเอง จนถึงรอบต้องไปซ้อมที่ตึกถ่ายคลิปถ่ายแบบ ถ่ายโปสเตอร์ก็มาอีก จนถึงรอบสุดท้าย ก็มาในฐานะคนดูไปนั่งอยู่ หลังกรรมการ เห็นหลังพี่ถาก็ไม่กล้าทัก กลัวว่าถ้าทักแล้วจะมีคนรู้สึกว่ามีอะไรกันหรือเปล่า ก็อดทนให้การประกวดเสร็จ ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้ก็โล่งใจว่าข้อครหานี้จะหายไป แต่ถ้าได้จะรับมือกับมันยังไง แต่ดันได้ชนะเลิศด้วย แต่สิ่งที่ดีในวันนั้นก็คือ เป็นเอกฉันท์ คนดูดูแล้วมีเสียงกรี๊ด มีเสียงเชียร์ มีเสียงให้กำลังใจสิงห์อย่างชัดเจน แล้วกรรมการก็เป็นเอกฉันท์ให้คะแนนคนนี้ว่าทำดีที่สุดบนเวที วันที่เขามาเซ็นสัญญาที่ตึกพ่อแม่ต้องมา มาด้วย วันนั้นแหละที่ได้เจอพี่ถา ตั้งแต่วันที่เขาสมัครก็บอกพี่ถาว่าอึดอัดมากเลย เราไม่คุยกันเลย พี่ถาก็บอกพี่อึดอัดเหมือนกัน แล้วมีน้องผู้ชายที่เขาชนะที่หนึ่ง เขาก็มานั่งอยู่ในนั้น แล้วแม่เขาด้วย พี่ถาก็เลยบอกว่านี่คือความตั้งใจของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกคนรู้ว่าสิงห์เป็นลูกนักแสดง แต่เพื่อความชัดเจนของ จี เอ็ม เอ็ม และของเราด้วย เขาเลยบอกว่าไม่มีการคอนเน็กกันเลย บนเวทีสิงห์ก็ทำได้ดี จนมันเป็นเอกฉันท์ อยากให้สิงห์ภูมิใจกับรางวัลที่เขาได้ เขาได้ด้วยความสามารถของเขาเอง คือมีพยานในการรับรู้ในคำพูดของพี่ถา ต้องขอบคุณพี่ถามากที่มองเห็นถึงประเด็นนี้ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ถ้าเราไม่ชัดเจน แล้วก็ฝากเป็นพี่ถาด้วยนะครับ